สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็อยู่ที่ร้าน Made in Japan นะคะ วันนี้ก็จะมาดูสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ไปรีวิว เห็นด้านหลังเราไหม น้องฟิว นี่วันนี้เราจะมาดูสกุชชี่ตัวใหม่ไปรีวิวนะคะ นี่ค่ะ สกุชชี่ก็เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีตัวอะไรใหม่ๆบ้างค่ะ นี่นะคะสตรอเบอรี่พูนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น bun ตัวใหม่ นี่นะคะ วันนี้มาตามหาตัวนี้โดยเฉพาะ ซากุเระเอ้ย ซากุระ นี่นะคะ น้องแมวด้วย คนก็เยอะมากนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ ค่ะ นี่นะคะ ไหนมันมีตัวหนึ่งฟิล์มอยากได้ ฟิล์มอยากได้ตัวนี้
ทำอะไรกัน ค่ะ ชี่ค่ะ
นี่นะคะ
ข้างในก็มี
ฟิล์มชอบตัวนี้จะเอาตัวนี้ไปหนึ่งตัว เก็บไว้ก่อน หาตะกร้า ตะกร้าเราจะเอาไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าถ้าเอาใหญ่เดี๋ยวมันจะหมดเยอะ นี่นะคะ หยิบตะกร้ามาแล้ว เลือกอะไรอีกดี ว่าจะเอาตัวแมวซากุระต้องได้ อุ้ยตัวของแรเยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู คุณปู่ก็มีนะคะ
รู้สึกว่าเค้กตัวนี้นักเปิ้ลเขาเอามา
ฟิล์มรู้สึกว่า ฟิล์มอยากได้นู่นนี่นั่น อยากได้อ่ะ แต่ก็เอาแมวไปแล้วนะคะหนึ่งตัวได้แมวแล้ว จะเอาอะไรอีกดี ไอ้มือบังกล้อง นี่นะคะ ของก็เยอะมากนะ แล้ววันนี้ฟิล์มก็ได้มาร้าน Made in Japan นะคะ ได้มาเลือกเลือกเลือก เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อยากได้ตัวนี้ มีหลายสี สีไหนสวย สีไหนน่ารัก หยิบไปค่ะ ใส่ไปแล้วได้แล้วหนึ่งชิ้น แมวแมวแมว ตัวไหนอีก นี่ชอบอันนี้มาก เฮ้ย มันเจ๋ง เลือกได้เลย โอ้โห สุดยอด นี่เล่ยๆนะคะ เป็นน้องม้า ฟิล์มอยากได้นะ แต่มันแกะไม่ได้เลยไม่เอาดีกว่า สกุชชี่เยอะมากๆ แล้วก็มีเค้กสี่เหลี่ยม มีเค้กสี่เหลี่ยม ฟิล์มเห็นเค้กตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปหาก่อน เห็นเค้กตัวนี้ มันคือคัพเค้กช็อป มันน่ารักอ่ะ มีหลายสีด้วยสีฟ้าก็มี อยากได้ เฮ้ย มีเป็นอะไรนะหมีลายในลาย มีอะไรอีก มีอีกเยอะแยะ แต่วันนี้ได้แมวแล้วก็ตัวอุ้งเท้าแมวได้ไปแล้ว ก็ไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ แม่ หนูเอา2ชิ้นนี้นะ ดูหน้าแม่วิเคราะห์ ตึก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 ผ่าน
ถ้าจ่ายเองก็ได้ไม่เป็นไร
จ่ายเองนะ จ้ะจัดไปค่ะ
แล้วเจ๊น้อยให้ยัง
ยังไม่ให้ <laughs> ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้2ชิ้น แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาร้าน Made in Japan ก็ไปก่อนนะคะ ได้สกุชชี่มาทั้งหมด2ชิ้น เดี๋ยวเอาไปรีวิวนะคะ บ๊ายบาย